อยู่กันต่อค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้มีการจัดงานกิจกรรม Sandbox Model ค่ะจังหวัดเชียงใหม่ฟันดีส่งเสริมสุขภาพช่องปากเด็กปฐมวัยและวัยเรียน ที่โรงเรียนโสตอนุสารสุนทรจังหวัดเชียงใหม่ทันตแพทย์หญิงอัมพรเดชพิทักษ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดกิจกรรมรณรงค์และประกาศนโยบาย Sandbox Model จังหวัดเชียงใหม่ฟันดีเพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพช่องปากเด็กปฐมวัยและวัยเรียนโดยเน้นสามแนวทางหลักได้แก่การส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพช่องปากที่เหมาะสมตั้งแต่แรกเกิดเพิ่มการเข้าถึงบริการทันตกรรมเชิงป้องกันในระบบบริการสุขภาพและการเสริมบทบาทครอบครัวโรงเรียนและชุมชนในการดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กค่ะ
ภายในงานค่ะมีการประกาศนโยบายการสนับสนุนชุดอุปกรณ์ขับเคลื่อนงานจัดให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่และนำเสนอรูปแบบการส่งเสริมสุขภาพช่องปากเด็กปฐมวัยและวัยเรียนโดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหลายหน่วยงานอาทิกาชาดจังหวัดเชียงใหม่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ศูนย์ทันตสาธารณสุขระหว่างประเทศศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หนึ่งถึงหก สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษตลอดจนภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ